สวัสดีครับ FC สวัสดียามเย็น FC ลุงพลป้าแตน พี่ๆแม่ๆทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็โอ้ยจะ6 โมงแล้วมั้งครับ ลูกค้ายังไม่โทรมาเลย ท้องฟ้าตะวันตกดิน นะครับ FC พบกับช่องพรชัยหมูกระทะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังใจพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นดูตะวัน เย็น จะตกดินแล้วครับ FC ไฟเนี่ยหน้าบ้านหน้าร้าน ก็เปิดแล้วลูกค้ายังไม่ได้โทรมาเลยครับ นี่ฮะตะวัน สวยเลยครับ FC แต่ท้องฟ้าก็ ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่ วันนี้ฝนก็ตกลงมาครับ FC นี่ก็ยังมืดครึ้มอยู่ FC วันนี้นั่งดูคลิป ลุงคลิป ชิด หลายๆช่องครับที่ทำ ห้องพระ ฐานพระ ที่จะ FC ใจดีเอามาให้ที่จำปาดง มองดูงี้ก็สวยครับเดี๋ยวปูกระเบื้องเสร็จอะไรเสร็จสวยยิ่งกว่านี้สวยงาม ดูแลสวยงามมากๆ ยิ่งต่อชาย ทำกันศาสตร์ติด ข้างหน้าข้างหลัง สวยงามเลยครับมองดูแล้ว เด่น เอาพระมาตั้งอะไรมาตั้งปูกระเบื้องเสร็จอะไรเสร็จสวยงามแน่นอน FC ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วโอ้สะดุดตาครับ นี่ครับ FC ก็รอลูกค้าอยู่ครับ FC นะ พี่ชัยก็หายไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้ สู้ๆ หายวันหายคืน ได้ข่าวแล้วตกใจฮะโอ้สองเส้นเลย ไหนจะตันไหนจะตีบอีกโอ้ใจหาย นี่ครับ ตะวันตกดินไปแล้วครับ FC แต่ท้องฟ้าก็สวยงามอยู่ใกล้ๆตกแล้วครับเนี่ย
ไม่ต้องโอนเดียวแค่นั้นแหละพอแล้ว
หลานไปซื้อของอะไรมาเยอะแยะไปหมดนะครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับเป็นกำลังใจหน่อยนี่ก็เอามาโถมมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลยครับ FC สวัสดีครับ